สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันพฤหัสบดีที่ 6 มิถุนายน 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเรา เพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมหลักประจำฤดูฝนยังคงพัดปกคลุมไทยด้วยกำลังปานกลางนะครับประกอบกับการมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งตัวการเรียกฝนก็ยังก่อตัวอยู่ที่ชายฝั่งเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียด้วย ลักษณะแบบนี้ทั่วไทยก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งกันต่อนะครับและระวังบางที่ในภาคเหนืออีสานตอนบนภาคกลางภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับขณะที่ภาคใต้ครับตัวการควบคุมอากาศจากคนละแบบกับไทยตอนบนครับก็คือยังคงมีเรื่องของความกดอากาศสูงซึ่งเป็นอากาศหนักและแห้งจากทางซีกโลกใต้แผ่กดทับอยู่ครับฝนจึงคงเกิดขึ้นได้น้อยต่อเนื่องส่วนทะเลอันดามันตอนบนนั้นมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำไปสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมเพื่อสัปดาห์ที่ 6 มิถุนายน 2567 ดังนี้ครับ อันดับแรกคุณผู้ชมในไทยตอนบนซึ่งประกอบไปด้วยคนในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลยังต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับโดยเฉพาะตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะครับส่วนคุณผู้ชมที่เป็นชาวเรือการเดินเรือในอ่าวไทยและทะเลอันดามันยังต้องใช้ความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับใครที่ต้องเดินทางทางเรือในทะเลก็ต้องทราบข้อมูลและระวังข้อมูลนี้ด้วยนะครับ มาดูพี่น้องเกษตรกรในแต่ละภาคครับต้องปรับตัวรับมือฝนช่วงนี้อย่างไรภาคเหนือให้ทำทางระบายน้ำในแปลงปลูกนะครับและรีบเก็บเกี่ยวผลผลิตที่แก่รวมทั้งระวังความชื้นสะสมในโรงเก็บที่อาจทำให้เกิดเชื้อราได้นะครับภาคอีสานให้ระวังสัตว์เลี้ยงจะอยู่กับสภาพที่ชื้นแฉะและขอให้สำรวจหลังคาโรงเรือนไม่ควรปล่อยสัตว์เลี้ยงในที่โล่งแจ้งหรือใต้ต้นไม้ใหญ่ใครที่ต้องการปลูกพืชรอบใหม่ควรคลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารเคมีกำจัดเชื้อราก่อนปลูกด้วยนะครับภาคกลางให้ทำทางระบายน้ำออกจากแปลงปลูกเช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับผู้ที่เลี้ยงสัตว์น้ำควรพักน้ำฝนไว้ก่อนปล่อยลงสู่บ่อเลี้ยงนะครับและเปิดเครื่องตีน้ำหลังฝนตกด้วยภาคตะวันออกให้ระวังเหมือนกับภาคกลางเลยครับและขอให้เพิ่มดูแลวัสดุอุปกรณ์ผูกยึดไม้ผลให้มั่นคงครับและสุดท้ายภาคใต้ให้สำรวจทางระบายน้ำในแปลงปลูกในช่วงเวลาฝนน้อยแบบนี้ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับและระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนควรเตรียมการป้องกันโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราและระวังโรคต่างๆในไม้ผลและยางพาราด้วยนะครับปิดท้ายแม้หลายพื้นที่จะมีฝนนะครับแต่สำหรับอีสานตอนกลางถึงล่างชัยภูมิขอนแก่นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์รวมถึงรอยต่อภาคกลางตอนบนแถวสุพรรณบุรีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีและสระบุรีท่านยังมีฝนน้อยนะครับเตือนให้วางแผนเรื่องการใช้น้ำและเก็บน้ำในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทย โดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้ เพราะนี่คือ360องศา Go Green สวัสดีครับ